อืมฝนกำลังตกเลยนะฮะขบวนสองห้ากำลังเข้าสถานีบ้านโป่ง วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ครับ
เอามาเมืองมาเรื่องขาวใช่ปะล่ะ เออรถอยู่
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคตสถานีโพธารามสถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
อืมฝนตกแต่เช้าเลยนะครับฝนก็สาดเข้ามาเก้าอี้ เนี่ยมันเบาลงหน่อยอะเมื่อกี้มันหนาวันนี้มันเลยสาดเข้ามาหมดเลย
ผมนี่มันไม่ได้สนใจเป็นเรา
นั่นนะ
ต้องล็อกนะล็อกที่ได้
อืมเก้าอี้ก็เปียกหมดแล้ว นายสถานีต้องมาเช็ด ฝนก็ยังตกอยู่นะฮะ แต่เบาลงแล้ว คิว เอส วาย ห้าสองสองห้านะครับทำขบวนรถเร็ว หนึ่งจุดสอง เข้าสถานีบ้านโป่ง เราก็รออันนะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง นำส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Su-Ngai Kolok สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดนำส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุงสุดปลายทางที่สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ฝนก็ยังคงตกอยู่ไม่หยุดนะครับ ตกไปตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วตอนนี้รถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ สามสิบสอง Hat Yai Krungthep Aphiwat กำลังจะเข้าสถานีบ้านโป่งครับ วันนี้ก็ล่าช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เดี๋ยวมีข่าวว่าจะเปิดรถไฟทางคู่นะครับ ได้ประมาณ สิบห้า ธันวาคมนะครับ เป็นกำหนดการคร่าวๆ จากนครปฐมถึงชุมพรนะครับ จะเปิดเกือบ ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เราที่เห็นแผนนะครับ อาจจะมีช่วงนครปฐมราชบุรีที่ยังเปิดไม่ได้นะครับ แต่ตั้งแต่บ้านคูบัวไปถึงชุมพร จะเปิดได้เกือบตลอดช่วงแล้วครับ กำหนดการเบื้องต้นคือ สิบห้า ธันวานะครับ เดี๋ยวก็จะมีการประชุมคำสั่งดูความพร้อมอีกทีครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง
มีผู้โดยสารลงจากชั้นหนึ่งด้วยนะฮะ
โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ส่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุงสุดปลายทางที่สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
จอดใหม่อีกรอบนะครับ ผู้โดยสารยังจะลงไม่หมดนะ งานก่อสร้างสถานีนะครับ ก็ยังคงเร่งงานกันอยู่ครับ ตอนนี้เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว มีโอกาสนะครับที่จะเสร็จ ภายในสิ้นปีนี้นะครับ หรือ หรืออาจจะเป็นช่วงมกราคมกุมภาปีหน้าครับ
มามาใครไปรถประจวบครับเตรียมเลยเตรียมเลยรถประจวบ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Prachuap Khiri Khan สุดปลายทางสถานี Thon Buri ครับ
เอาคนรู้แล้ว
สถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกสถานีคลองบางตาลสถานีโพมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ฮะ ใช่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โยนกันไปโยนกันมา
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสลางนักปรับอากาศขบวนที่สี่สาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Surat Thani ครับ
มีสามโดยสารดีครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
กำไร
<laughs> ได้พักนั่นเองอะ
เป็นชั่วโมงอะ
นั่นนะ ฝนก็ยังคงตกอยู่นะฮะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามแปดและสี่สิบหก รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Su-Ngai Kolok และ Padang Besar สุดปลายทางที่สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุสุดปลายทางที่สถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองหกหนึ่งรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงสุดปลายทางสถานีหัวหินครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครชุม สถานีคลองตาคต สถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอขอบคุณครับ